สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของมินิคอมเมนต์ชาว UAE ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติ UAE ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามินิคอมเมนต์ของชาว UAE ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติ UAE จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ทีมของพวกเราจะชนะ 2-0 มุมมองท่านต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะ UAE คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอให้โชคดีนะ ทักทายจากยุโรป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันจะเป็นของเรา ขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จนะ White Emirates พระเจ้าอวยพร มุมมองท่านต่อมากล่าวว่าทำไมถึงไม่มีตั๋วเข้าชมแบบ VIP หรือ First Class เลย คอมเมนต์ถัดมาครับ อย่าปล่อยให้ทีมชาติไทยเล่นลูกกลางอากาศ พวกเขารู้ดีว่าพวกเรามีปัญหาตรงจุดนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า จองตั๋วเข้าชมเรียบร้อยแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ เล่นให้เหมือนกับตอนที่พวกคุณเอาชนะทีมชาติไทยได้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ขอให้โชคดีนะ UAE ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เบื้องหลัง White Emirates พระเจ้าอวยพร มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอให้โชคดีนะ ขอให้พระเจ้าอวยพร ผู้เล่นทีมชาติ UAE คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอให้โชคดีในนัดถัดไปนะ ชาว UAE ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ขอให้พระเจ้าอวยพรแก่พวกเขา มุมมองท่านต่อมาครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้คือการเตรียมร่างกายให้พร้อม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขุนพลเสื้อขาวชนะ 3-0 ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โชคดีนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอให้พระเจ้าอวยพรให้พวกคุณประสบความสำเร็จ สร้างความสุขให้กับพวกเราทำให้ประชาชนของพวกเรามีความสุข พระเจ้าจงสถิตอยู่กับท่าน คอมเมนต์ท่านมาครับ โชคดีนะฮีโร่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผมหวังว่ามาวิกจะมีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวานะ และมุมมองของชาว UAE ท่านสุดท้ายครับ มันคือภารกิจของพวกคุณ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมินิคอมเมนต์ของชาว UAE ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติ UAE ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ